ดวงชะตาชาวราศีมีนครับประจำเดือนธันวาคม 2567 เป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันครับ ชาวราศีมีนต้องบอกกันว่าการเงินเดือนนี้เนี่ยมันไปเกี่ยวพันกับเรื่องคนรอบข้างนึงก็เลยนะเหมือนกับหาเงินหาทองได้ก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายเพื่อคนรอบข้างเพราะก็ส่วนหนึ่งครับค่อนข้างเด่นชัดนะชาวมีนเดือนธันวาคมและต้นเดือนมกราคมนี้ก็ถือเป็นเดือนหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินทองเนี่ยค่อนข้างใช้จ่ายตามใจตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับเพราะตำแหน่งกระดุมพระเนี่ยมันเล็งเข้าพันธุเข้าตัวเองโดยตรงเลยนะเพราะฉะนั้นอาจเป็นลักษณะการเงินการทองที่เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวหรือเปล่าด้านสุขภาพหรือเปล่าหรือเกี่ยวกับเรื่องการสันทนาการใช้จ่ายเงินทองในการซื้อทรัพย์สินเพื่อตัวเองหรือเปล่านั่นเองนะครับถามว่าใช้จ่ายเงินทองเยอะไหมผมถือว่าเยอะนะเพราะเหตุผลก็เพราะว่าตำแหน่งการเงินทองมาตกตำแหน่งที่เป็นราหูเล็งคู่กับดาวศุกร์นั่นแปลว่าการเงินการทองเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะการจับจ่ายใช้สอยเพื่อซื้อของตามใจตนเองหรือทำอะไรตามใจตนเองค่อนข้างมากพอสมควรเลยนะครับนะอ้าวทีนี้มาดูว่าการเงินจะขาดมือไหมต้องบอกว่าเงินไม่ขาดมือนะก็ดีเหมือนกันเพราะตำแหน่งมันเข้า